โอเค เข้าสู่ paper กันนะครับ ก็ตัวแรกวันนี้ก็จะเป็น CK นะครับ เมื่อกี้ก็ไบรท์ก็ได้พูดไปบ้างแล้วในเรื่องของที่ว่าตัว laggard ว่า CK ก็ยัง laggard STEC อยู่ แต่ว่าเมื่อวานเราก็จะเป็น Exclusive Talk ที่เป็นประชุมให้กับนักลงทุนสถาบันนะครับ ก็ภาพรวมของ CK ที่ผู้บริหารพูดเนี่ยก็ยังดูดีอยู่นะครับ แล้วก็ backlog ที่แสนเกือบ 130,000 ล้านเนี่ยก็ถือว่ายังเป็นระดับสูง แล้วก็ ย้ำอีกทีก็คือว่ามันยังมีโครงการหลาย ๆ โครงการที่ยังอยู่ใน pipeline ที่เขาน่าจะได้ขึ้นมาด้วย เช่น สายสีส้ม หรือว่าตัว Double Deck ของทางด่วนนะครับ แล้วก็สายสีม่วงใต้เนี่ย ถ้าพวกนี้ได้รวมๆเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็น 240,000 ล้าน ซึ่งมีโอกาสที่จะได้ภายในปีนี้นะครับ แล้วก็ส่วนแบ่งจากบริษัทย่อยก็คืออย่าง BEM ก็ตอนนี้ภาพรวมก็ดูดีขึ้น ผู้โดยสารก็มากขึ้น รถใช้ทางด่วนก็ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ CKP ซึ่งปีนี้เนี่ยจะเป็นปีที่น้ำน่าจะดีกว่าปีที่แล้วนะครับ ก็น่าจะทำให้ภาพรวมของ กำไรที่ได้ส่วนแบ่งมาเนี่ยน่าจะดีขึ้น แล้วก็ไทยแท็บวอเตอร์นะครับ ซึ่งเขาจะได้เป็นปันผลเนี่ยก็ยืนยันแล้วว่าจะจ่ายปันผลเท่าเดิมนะครับ นี่ก็เรียกว่าภาพรวมก็ยังดูโอเคอยู่นะครับ ส่วนในเรื่องของการฐานะทางการเงินเนี่ยเขาก็ได้มีการออกหุ้นกู้ไปแล้วปีที่แล้วนะครับ ประมาณ 9,000 กว่าล้าน ก็อันนี้ก็จะมา finance project ในปีนี้เลย ภาพรวมก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ยังมี net DE เนี่ยไม่สูงมากก็อยู่ที่ 1.8 เท่านะครับ แต่ target เขาอยู่ที่ 2 เท่า มันก็ยังมี room อีกนิดหนึ่งนะครับ งั้นภาพรวมของ CK เนี่ยก็ยังเป็นตัวที่เราชอบที่สุดในกลุ่มรับเหมานะครับ ก็ยังให้ target price ที่ 27 บาท อันนี้ก็อาจจะห้อยไว้นิดนึงก็คือว่าถ้าสมมติว่า ได้รับตัวยืนยันเรื่องของสายสีส้ม ถ้า BEM ได้เนี่ยก็จะทำให้บวกเข้ามาอีกประมาณ 3 บาทเลยทีเดียวนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องรอเรื่องของการตัดสินของศาลนะครับ ว่าถ้าเป็นยังไง ถ้าสมมติได้มาก็บวกเข้าไปเลยก็จะกลายเป็น 30 นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่มี upside อยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับ อีกตัวก็จะเป็น EKH นะครับ นี่ก็มีประชุมนักวิเคราะห์นะครับ โดยรวมเนี่ยเรื่องเป้าหมายเนี่ยก็รายได้นี่ก็จะโตประมาณ 7% นะครับ แล้วก็เขาก็คาดว่าจะมี net margin ประมาณ 8-10% ภาพรวมตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าดีกว่าที่เราคาดการไว้เล็กน้อยของเราเนี่ยมองรายได้อาจจะโตไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็ถือว่าถ้าเป็น 7% จริงก็จะเป็นตัวที่ เป็น upside ที่ดีกว่าที่เราคาดไว้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เองก็จะเด่นเรื่อง IVF อย่างที่เราคุยมาตลอดเลยว่า IVF ที่มีการผลักดันจากทางภาครัฐ หรือว่าจะมีนักท่องเที่ยวจีนที่เข้ามาเพิ่มเติมอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นประเด็นที่ช่วยเสริมในเรื่องของตัวรายได้แล้วก็กำไรของเขาได้นะครับตัวนี้ก็เด่นเรื่องนี้ เขาก็มองว่าน่าจะได้ประมาณสัก 400 รายเลย แล้วก็โดยเฉพาะเนี่ยจะเป็นคนจีนซะเยอะเลยนะครับนี่ก็ถือว่าได้อานิสงส์จาก เรื่องการท่องเที่ยวเรื่องฟรีวีซ่าเรื่องอะไรด้วย ก็เป็นไปตามที่เราเคยคาดไว้นะครับ แล้วก็เขาจะมีศูนย์พักฟื้นระยะยาวชื่อว่าคูนนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเลย ก็ศูนย์พักฟื้นระยะยาวเนี่ยจะเป็นการ ดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย หรือว่าเป็นผู้ป่วยที่เป็นเคสพิเศษอะไรแบบนี้ก็จะเป็นการดูแลยาวๆไป ก็จะถือว่าให้มีรายได้เป็นระยะยาวได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็นอยู่ในช่วงที่เขาพยายามที่จะ train ผู้ที่ดูแลนะครับนี่ก็อาจจะต้องใช้เวลาสักระยะนิดนึงที่จะให้มีจำนวนผู้ดูแลที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็เชื่อว่าภายใน 6 เดือนเนี่ยก็น่าจะโอเคขึ้นละ งั้นภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่ดีของเอกชัยนะครับ แล้วก็ ในปีข้างหน้าปี 25 ถึง 26 เนี่ยก็เขาก็จะมีตัวคูณของอ่าวนางนะครับ แล้วก็จะมีตัวเอกชัยตึก C นะครับ อันนี้ก็จะเปิดประมาณปลายปีหน้านะครับ Q4 2025 แล้วก็ Q1 2026 นะครับ นี่ก็เป็นอนาคตที่น่าจะทำให้ภาพรวมของเอกชัยเนี่ยดูดีขึ้นนะครับ เราก็ยังแนะนำซื้อนะครับตัว EKH นะครับ แล้วก็ target price ก็อยู่ที่ 9 บาทนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นจุดที่ เป็นตัวหนึ่งที่เราชอบในกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ชอบที่สุด ถ้าโรงพยาบาลเนี่ยเราก็จะ rank ที่ชอบก็จะเป็นอย่างพระราม 9 กับ BH ก็จะเป็น top 2 ตัวที่เราชอบมากกว่านะครับ แต่ว่า EKH เองก็มองแล้วก็ยังดูโอเค อนาคตน่า จะดีนะครับ แล้วก็เรื่อง IVF เนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจเลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็จะมีหุ้นใหม่นะครับเป็น IPO เข้ามาเทรดใหม่นะครับ ชื่อ BKGI นะครับ อันนี้ก็เป็นบริษัทบางกอก Genomics Innovation นะครับ อันนี้ก็จะเป็น บริษัทที่ทำเรื่องของห้องแลบนะครับ ห้องปฏิบัติการในการตรวจเชื้ออะไรต่างๆนะครับ นี่ก็ ภาพรวมของธุรกิจนี้เติบโตมากในช่วงโควิดนะครับ ต้องยอมรับว่าโควิดเนี่ยก็เรียกว่าการตรวจอะไรต่างๆเนี่ยมันเข้ามาค่อนข้างเยอะ ก็ทำให้ถ้าเราดูจากรูปเนี่ยก็จะเห็นว่ากำไรปี 2021 กับ 2022 เนี่ยเขาก็เติบโตได้เยอะมากเป็นช่วงที่โควิดกำลัง เรียกว่าเติบแบบ เคสเยอะนะครับ อันนี้ก็ทำให้เขาได้รายได้แล้วก็กำไรออกมาค่อนข้างดี แต่เชื่อว่าปี 2023 แล้วก็ 2024 เป็นต้นไปเนี่ยทุกอย่างมันเริ่มกลับมาเป็นธุรกิจปกติละ อันนี้ก็จะทำให้ <coughs> เรียกว่ารายได้เขากำไรเขาก็อาจจะลดลงมาจากช่วง 2 ปีนั้น แต่ก็ถือว่ายังมีการเติบโตที่ดีจากนี้ไปนะครับ เราต้องดูเป็นลักษณะของ new normal นะครับ ตัวนี้นะครับก็หุ้น IPO ทั้งหมดเนี่ย160 ล้านหุ้น หลัง IPO นะครับจะมี 600 ล้านหุ้น พาก็ 50 ตังค์นะครับ ราคา IPO อยู่ที่ 1.63 บาทนะครับ ก็ วันที่เริ่มซื้อขายก็จะเป็นวันนี้นะครับ อยู่ sector Healthcare นะครับ ตลาดเซ็ตเลยนะครับ ก็ภาพรวมของตัวนี้เนี่ยถ้ามอง ในมุมมองของเราเนี่ยมองว่าธุรกิจเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของว่า ฐานลูกค้าอะไรต่างๆเนี่ยก็เหมือนกับเขาก็สร้างชื่อมาแล้วก็น่าจะมีมาเรื่อยๆแล้วก็แน่นอนด้วยหลังจากโควิดมาเนี่ยการตรวจอะไรต่างๆมันอาจจะลดลงก็จริงแต่ว่ามันก็เป็นการกระตุ้น sector เนี้ยให้คนสนใจแล้วก็คนเนี่ยทำการ test อะไรพวกนี้เนี่ยมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่ น่าติดตามว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ ถ้ามองแล้วเนี่ยอย่างที่เรียนนะครับว่าตัวนี้เนี่ย2ปีที่ผ่านมามันเป็นลักษณะของ abnormal นิดหนึ่งนะครับแล้วก็มาในช่วงปี 2023 เนี่ยกำไรที่ 32 ล้านจะเป็นฐานใหม่นะครับเราก็มองว่าปี 2024 เนี่ยน่าจะมีการเติบโตที่ดีนะครับก็เลย มองแล้วตัวนี้ราคาที่ 1.63 สำหรับ IPO เนี่ยก็ถือว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างถูกนะครับแล้วก็ถือว่ามี upside ได้พอสมควรเลยนะครับอันนี้ก็เรียกว่าตัวนี้ PE ของ sector ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของตัว มีบุตรยากห้องแลบอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 28 เท่านะครับก็ถ้ามองแล้วเนี่ยด้วยการเติบโตที่เราเชื่อว่าปีนี้น่าเติบโตได้พอสมควรเลยก็ถือว่าราคา IPO เนี่ยมี upside อยู่นะครับก็ถ้าวันนี้ trading ก็น่าจะตัวนี้ก็น่าจะให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับราคา IPO ไม่แพงมากนะครับ โอเค
พี่มนต์ก็ตัวของโปรโมชั่นดีๆนะครับผมของเราเนี่ยเป็นการฉลองร่วมกับ Tisco ด้วยนะครับครบรอบ 55 ปี พิเศษสำหรับลูกค้าบล.ทิสโก้ครับเทรดหุ้นตอนนี้นะครับผมรับแต้ม Smart Point คูณ 3 ไปเลย ตัวของอนุพันธ์เนี่ยรับไปคูณ 4 นะครับแล้วก็ซื้อกองทุนรวมที่เราแนะนำนะครับ 100,000 บาทขึ้นไปนะครับรับบัตรกำนัล Gift Voucher มูลค่า 200 บาทไปเลย ก็เป็นจริงๆถ้าเป็นลูกค้า Tisco แล้วก็ติดตามรายการเราก็จะเห็นว่ามีโปรโมชั่นดีๆมาให้ลูกค้าเราตลอดนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ขอทักทายแชทนิดนึงนะครับคุณ Little Bird นะครับผมก็ เช้านี้ฝนตกนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับชาว Talk ทุกเทรนด์นะครับ